ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องเจ้าจอย Xbox Series X ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นจอยตัวล่าสุดของทาง Xbox แล้วนะครับก็เหตุผลที่ผมซื้อตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่าจอยอันเก่าที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นจอย Xbox 360 คือค่อนข้างเก่าแล้วนะครับใช้มานานน่าจะไม่ต่ำกว่า 7 ปีได้นะครับคือจริงๆมันก็ยังทนยังใช้ได้ดีอยู่นะมันจะมีเรื่องของอนาล็อกตัวนี้นิดนึงนะครับที่พอผมขยับไปทางซ้ายเนี่ยมันจะไม่ค่อยคืนเท่าไหร่นะครับเห็นไหมขยับไปทางซ้ายแล้วมันจะนิดนึงอะนะครับมันจะไม่ค่อยคืนนะครับแต่ถ้าขยับเยอะๆมันก็คืนได้ปกติอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่นึงที่ผมเจอในจอยเก่าของผมนะแต่โดยรวมผมถือว่าคุ้มแล้วนะครับใช้มา 6-7 ปียังไม่พังนะครับคือมันทุกอย่างทุกปุ่มยังใช้ได้ดีอยู่ยกเว้นไอ้อนาล็อกอันนี้อันเดียวนะครับคือใช้มาขนาดนี้ก็เรียกได้ว่าคุ้มแล้วล่ะนะครับเรียกได้ว่าทนมากนะครับก็ถึงเวลาต้องปลดประจำการมาแล้วนะครับก็เลยซื้อตัวนี้มาแทนนะครับเป็นจอย Xbox Series X เนาะโอเคเรามาลองดูหน้าตากล่องกันก่อนนะสำหรับจอยตัวใหม่ของเรานะครับด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูปตัวจอยนะครับด้านข้างนี้ก็เป็นชื่อสีของตัวจอยของเรานะครับอย่างตัวนี้จะเป็น Carbon Black นะครับก็คือสีดำนะครับจอย Xbox Series X ตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยจะมีอยู่ 5 สีนะครับมีสีดำตัวนี้แล้วก็จะมีสีขาว สีน้ำเงิน สีแดงแล้วก็สีออกเหลืองๆเขียวๆหน่อยสีตัวนั้นจะแจ๊ดมากนะครับก็ส่วนตัวเนี่ยจริงๆผมชอบสีน้ำเงินนะแต่ว่าตอนจะซื้อเนี่ยสีน้ำเงินมันหมดนะครับผมก็เลยตัดสินใจเอาสีดำมาแทนนะครับด้านบนนี้จะมีโลโก้ Xbox ด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนของกล่องนี้ก็จะมีโลโก้ Xbox อันนึงนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของภาษาญี่ปุ่นอะไรตรงนี้นิดหน่อยนะครับด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับมีข้อมูล อ่านไม่ออกครับส่วนใหญ่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างนี้จะเป็นรูปตัวจอย Xbox นะครับเป็นอนาล็อกแล้วก็ตัวปุ่มกดด้านล่างตรงนี้นะครับมีโลโก้ Xbox นิดนึงนะครับส่วนด้านหลังนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆของจอยนะครับว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ตรงมุมตรงนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้ Microsoft นะครับ Xbox เป็นของ Microsoft นะครับก็จะมีโลโก้ Microsoft ตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวจอยนะครับก็กล่องก็แกะยังไงวะเนี่ยนะครับอ๋อจะมีสติกเกอร์ปิดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอาคัตเตอร์แกะแล้วกันนะครับกรีดเลยแล้วกันนี่คัตเตอร์พร้อมนะครับ โอเคกรีดไปเลยปรื๊ดเรียบร้อยนะครับ แล้วยังไงต่อ แกะยังไงวะเนี่ยนะครับ อ๋อเปิดอย่างนี้ครับนี่อุ้ย สวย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 นะครับ สวยเลยนะครับก็หน้าตาจอยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อาจจะดูเรียบๆไปหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับ ตัวเก่าๆนะครับ อันนี้จะออกแนวแบบดีไซน์แบบมินิมอลมินิมอลนะครับก็ลองตัวปุ่มนะครับตัวปุ่มใช้ได้เลยนะครับไม่ก้องแก๊งนะครับสมกับเป็นจอย Xbox นะครับแล้วก็ตัวก้านกดตรงนี้นะครับ มี texture มีอะไรให้แบบจับถนัดด้วยนะครับ จับถนัดมือดีผมว่าจับถนัดมือกว่าตัวเก่าเยอะเลยนะครับปุ่มตรงนี้จะค่อนข้างใหญ่นะครับเทียบกับตัวเก่าที่เป็น Xbox 360เนี่ยเห็นไหม ไอตัวกดตรงนี้นะครับปุ่มค่อนข้างเรียวยาวนะครับ กดลำบากนิดนึงนะกดไปนานจะปวดมือนิดนึงอันนี้นะครับก็อันนี้คือออกแบบมาได้ดีเลยนะเป็นปุ่มใหญ่เลยนะครับจะมี texture นี้เป็นจุดๆด้วยนะครับทำให้นิ้วแบบไม่ลื่นหลุดนะครับเวลาจับแล้วก็ ตัวปุ่มใช้ได้นะครับเป็นสีเอ้ยตัวผมชอบตัวปุ่มตรงนี้นะสีสวยดีนะครับ A B X Y เนี่ยเป็นสีเขียวแดงเหลืองฟ้าเนี่ยสวยดีนะครับปุ่มตรงกลางนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปุ่มอะไรเหมือนกันนะเป็นปุ่มคล้ายๆน่าจะเป็นปุ่มแชร์หรือเปล่าที่เพิ่มเข้ามาในจอยตัวนี้นะครับ เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในกล่องก็จะมีถ่านแถมให้ด้วยนะครับเป็นถ่านของ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นถ่านของยี่ห้ออะไรผมซูมให้ดูพรืด นะครับ นี่เป็นถ่านตัวนี้นะครับน่าจะไม่ใช่ถ่านชาร์จนะน่าจะเป็นถ่านธรรมดานะครับที่แถมมาให้ นะครับโอเคแล้วก็ด้านล่างมีอะไรอีกนะครับมี เรื่องของคู่มือนะครับซึ่งเราก็ไม่อ่านอยู่แล้วนะครับ <laughs> คู่มือแล้วก็จะมีXbox Game Pass ด้วยนะครับอันนี้มีคีย์ดูไม่ได้นะครับต้องเบอร์ไว้นะครับน่าจะเอาไปแลก Game Pass ได้นะครับไปแลกใน store ของ Xbox ได้นะครับปิดไว้แล้วกันนะครับโอเคปิดไปก่อน ชิปกลับมาดูกันที่ตัวจอยกันนิดนึงนะครับตัวจอยตัวนี้นะครับจะมีหัวให้เสียบUSB Type C นะครับสามารถต่อคอมได้โดยตรงเลยนะครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากจะต่อสายนะจะใช้แบบเป็น wireless ก็ได้นะครับแต่ว่าเชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธตัวอุปกรณ์ที่เราใช้ก็ต้องรองรับบลูทูธด้วยอย่างเช่นโน้ตบุ๊กเนี้ยโน้ตบุ๊กก็มีบลูทูธอยู่แล้วนะครับก็สามารถต่อบลูทูธของทางโน้ตบุ๊กได้เลยนะถ้าใครใช้เล่นกับตัวโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าถ้าใครใช้กับคอมพิวเตอร์อย่างผมเนี่ยใช้กับคอมพิวเตอร์ PC นะครับอาจจะไม่มีบลูทูธนะครับก็แนะนำว่าไปซื้อตัวรับบลูทูธมาเล็กๆนะครับราคาไม่กี่ร้อยก็ใช้ได้เหมือนกันแต่อันนี้ผมแนะนำว่าซื้อเป็น USB dongle ดีกว่านะครับของ Xbox เองอันนี้ผมก็ซื้อมาแล้วเดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น USB dongle ของ Xbox เลยนะครับก็จะใช้งานได้ดีกว่าบลูทูธธรรมดาทั่วไปนะครับก็สามารถซื้อนี้มาใช้ได้นะอันนี้อาจจะราคาสูงหน่อยนะครับราคาประมาณ600ถึง 1,000 บาทนะครับแล้วแต่ร้านที่ขายนี่ครับตัวนี้นะครับ USB dongle รู้สึกมันจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนี่ตรงหัวก็จะมี ตรงหัวก็จะเป็นฝาปิดอย่างนี้นะครับมีเป็น USB ตรงนี้นะครับเห็นไหม แล้วตรงท้ายนี่ก็จะมีปุ่มกดด้วยนะครับเป็นเหมือนแบบกดหาสัญญาณจอยนะครับเวลาเสียบเดี๋ยวเราลองอีกทีท้ายคลิปนะครับ โอเคมากลับมาดูกันที่ตัวจอยนะครับตัวจอยก็ถ้าใครอยากจะใช้ไร้สายนะครับก็เราก็จะใช้พลังงานจากถ่านนะครับก็สามารถใส่ถ่านด้านล่างนี้ได้นะเปิดยังไงโอเคเลื่อนออกมานะครับก็จะมีช่องสำหรับใส่ถ่านตรงนี้นะครับซึ่งถ่านนะครับที่ผมแนะนำนะครับก็คือจริงๆเป็นถ่านอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นขนาด 2A นะครับก็คือถ่านแถมมาก็ได้นะครับหรือจะเป็นถ่านทั่วไปขายตามเซเว่นก็ได้นะครับแต่เอาที่ผมแนะนำเลยผมจะแนะนำเป็นถ่านชาร์จมากกว่านะครับถ่านชาร์จที่ผมแนะนำก็จะเป็นนี่ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาแล้วเนี่ยเตรียมมาทุกอย่างเลย <laughs> นะครับถ่านชาร์จที่ผมแนะนำจะเป็นตัวนี้นะอันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับอันนี้ผมซื้อใช้เองจริงๆนะเป็นของ Panasonic นะครับตัว Eneloop นะครับ Eneloop นี่จะมี2สีมีทั้งสีดำกับสีขาวนะครับแต่ถ้าสีดำตัวนี้จะเป็นตัว Pro นะครับ ก็ผมแนะนำนะอันนี้เป็นถ่านชาร์จที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าผมก็ใช้จริงนะครับผมเคยใช้อยู่นะครับแล้วรู้สึกว่ามันดีมากอันนี้ผมก็เลยซื้อมาเพิ่มนะครับตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ900ถึง 1,000 บาทนะครับได้ถ่าน4ก้อนแล้วก็ได้ที่ชาร์จและที่สำคัญเป็นที่ชาร์จแบบ fast charge ด้วยนะครับคือชาร์จเร็วนะครับอันนี้บอกไว้ว่าใช้เวลาชาร์จแค่2ชั่วโมงเท่านั้นเองเนี่ยก็ชาร์จเต็มแล้วนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะถ้าใครจะซื้อถ่านชาร์จนะครับโดยเฉพาะมาใช้กับจอย Xbox เนี่ยผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับเป็นของ Panasonic Eneloop นะครับ หาซื้อได้ตาม Shopee ทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าต้องระวังหน่อยเวลาซื้อเนี่ยของปลอมจะค่อนข้างเยอะนะครับก็พยายามหาร้านที่น่าเชื่อถือได้นิดนึงและกันสำหรับตัวถ่านนะครับแล้วก็ตัวจอยด้วยนะตัวจอยก็ของปลอมเยอะเหมือนกันก็พยายามหาซื้อร้านที่มันไว้ใจได้แล้วกันนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวผมขอลองใส่ถ่านเลยแล้วกันนะ แกะถ่านที่มันแถมมาให้นี่แหละลองใส่ถ่านแถมก่อนแล้วกันใช้หมดแล้วค่อยเปลี่ยนไปใช้ตัวถ่านชาร์จของผมนะครับโอเคขอแกะแป๊บหนึ่งนะครับ ชึบ โอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ ตัวถ่านเนี่ยเวลาใส่มันจะมีขั้วถ่านบอกอยู่นะครับสังเกตดีๆนะครับอย่าใส่ผิดนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีบวกลบบอกอยู่นะครับตรงนี้นะครับก็ใส่ให้ถูกนะครับ อันนี้ขั้วลบเนาะก็ใส่ไป ชึบนี่ขั้วบวกใส่ไป ชึบจะเป็นประมาณนี้นะครับถ่านนี้จะเอาเป็นถ่านอะไรก็ได้นะแล้วแต่สะดวกแต่ถ้าแนะนำจริงๆก็จะเป็นถ่านชาร์จของ eneloop ที่ผมเพิ่งบอกไปนะครับ โอเคแล้วก็ปิดฝานะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองกดดู ชึบมีไฟนี่ครับประมาณนี้ วิธีเปิดสวิตช์ก็แค่กดค้างตรงนี้นะครับก็เปิดขึ้นมาก็จะมีไฟกระพริบแบบนี้นะครับไฟกระพริบแบบนี้แสดงว่าเรายังไม่ต่ออะไรนะครับยังหาอุปกรณ์ที่เราต่อไม่เจอนะครับมันก็เลยกระพริบแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองต่อที่คอมมาเลยดีกว่านะว่ามันจะต่อยังไงนะครับโอเค แล้วมดอะไรมันมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยออกไป <laughs> เดี๋ยวเรามาลองต่อจอยนะครับเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ของผมดูโดยไม่ใช้สายนะครับแต่จะต่อผ่านทาง USB dongle ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองเอาตัวนี้ไปเสียบดูเลยนะครับ โอเคขอมาเสียบตรงด้านหลังนิดนึงนะอาจจะรกนิดนึงนะครับผมโอเคเสียบไปตรงนี้ชึบ พอเสียบไปแล้วนะครับก็รอสักครู่นะครับรอ ตัวคอมพิวเตอร์เรามัน detect นิดนึงนะเพราะว่าเพิ่งเสียบเป็นครั้งแรกนะครับอาจจะต้องรอมันลง driver ลงอะไรสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้ทาง Windows ก็ได้ทำการ ลง driver ให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะครับมันจะขึ้นมาตรงมุมจอตรงนี้นะครับว่าอะไร ready to go สักอย่างนี่แหละนะครับก็อันนี้มันลง driver ให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับวิธีการเชื่อมต่อกับตัวจอยนะครับก็ให้เรามากด นี่ครับผมที่ dongle ของเรานะครับกดค้างนะครับให้มันกระพริบอย่างนี้นะครับมีไฟกระพริบขึ้นมาเราก็มากดเปิดจอยได้เลยครับผม ตึ๊บ มันจะกระพริบสักแป๊บหนึ่งนะครับถ้ามันเจอสัญญาณแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นค้างอย่างนี้เลยนะไฟจะขึ้นค้างแบบปกติอย่างนี้นะครับตอนนี้เราก็สามารถใช้จอยได้แล้วนะครับเดี๋ยวลองกดดูนะครับนี่จึ๊บนี่กดปุ่ม Xbox ก็จะมีเมนูแบบนี้เพิ่มขึ้นมานะครับตัวอนาล็อกก็ใช้ได้ปกตินะครับเห็นไหม ครับเห็นปะ กดได้ปกติเลยนะครับเป็นประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับวิธีการเชื่อมต่อผ่าน USB dongle นะครับก็สำหรับตัวจอยนะครับลืมบอกราคาไปเลยตัวนี้ผมได้มาราคาประมาณ 2,600 นะครับประมาณนะจำไม่ได้แล้วแต่ราคาประมาณนั้นนะ 2,600 แล้วก็ USB dongle อีกอันนี้ผมได้มาประมาณ 600-700 นะครับจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ USB dongle นะครับก็แนะนำว่าเซตนี้เลยนะครับถ้าใครอยากได้จอยดีๆแบบใช้ทนๆใช้นานๆยาวๆผมแนะนำตัวนี้จริงๆนะครับใครที่เคยใช้จอย Xbox จะรู้ว่ามันทนมากนะครับแล้วก็การจับการอะไรเงี้ยมันเข้ามือมันถนัดมากๆอ่ะมันออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับสำหรับจอย Xbox เนี่ยคือเขาออกแบบเขาคิดมาแล้วนะครับ มันจับถนัดจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้โฆษณาแต่มันใช้ดีจริงๆนะเลยอยากจะแนะนำกันนะครับ การออกแบบของจอยเนี่ยมันดีมากนะครับ มันจับถนัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปเลยตอนแรกนะครับไอ้ตรงล่างจอยเนี่ยมันจะมี texture แบบสากๆเลยนะ เวลาจับมันจะ รู้สึกมั่นใจอะไม่หลุดมือเนี่ยตรงเนี้ยมันจะสากๆนะเวลาจับแล้วมันจะค่อนข้างเข้ามือนะครับไม่หลุดง่ายๆนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับจอย Xbox Series X ตัวล่าสุดนะครับตัวนี้ใครจะซื้อก็แนะนำเลยนะตัวนี้นะเป็นจอยที่ผมแนะนำมากๆนะครับ โอเคว่าคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับจอยตัวนี้นะครับลองพิมพ์ comment ถามไว้ได้นะเผื่อผมตอบได้ผมจะลงไปตอบให้นะครับสำหรับคำถามต่างๆนะครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า โอ้โหโต๊ะกูรกเหลือเกิน